สรุปง่ายๆจะได้เข้าใจ เพราะเหตุใดจึงต้องไปตรวจสอบคลังอาวุธ ร้อย อส นราธิวาส ก็เพราะมาจากเหตุการณ์ปะทะโจรใต้ ที่ อบาเจาะ จนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ที่ผ่านมา ทหารพรานนาวิกโยธิน วิสามัญโจรใต้หนึ่งคน และอีกสองคนถูกจับได้สามารถยึดปืน เอ เค หนึ่งร้อยสอง จากการตรวจสอบ และการยอมรับสารภาพของสองแนวร่วม ปืนที่ใช้เป็นของเจ้าหน้าที่ อส ทหารตำรวจเลยตรวจต้องขอความร่วมมือฝ่ายปกครองตรวจคลังอาวุธทั้งจังหวัดเรื่องเลยแดงเป็นข่าวหน้าหนึ่งในทุกสื่อ จากเหตุการณ์นี้ท่านคิดว่ามีเกลือเป็นหนอน หรือไม่ก็พิจารณากันเองนะครับขณะเพจแนวร่วมโจรใต้พยายามนำเสนอข่าวใส่ร้ายป้ายสี ว่าเห็นไหมคดีที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือเจ้าหน้าที่แล้วเอาปืนที่หายสร้างหลักฐานโยนผิดให้โจรใต้ ความจริงแล้วถ้าโยนผิดจริง หรือทำจริง เจ้าหน้าที่เขาคงไม่ไปตรวจสอบคลังอาวุธหรอกจริงไหม เราคงต้องขอชื่นชมให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาสืบสวนสอบสวนตามพยานหลักฐานอาวุธคนร้ายที่ยึดได้ นำสืบด้วยหลักฐานข้อเท็จจริง จนนำมาสู่การตรวจคลังอาวุธ กองร้อย อส จึงทำให้รู้ว่าปืน เอ เค หนึ่งร้อยสอง ของ ร้อย อส นราธิวาส หายไปรวม สามสิบเจ็ด กระบอก นำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาผู้กระทำผิด แม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อกระทำความผิดก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไปได้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่าง